เกมต่อไปเตรียมชมธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกับโอกาสลงเล่นในเกมแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังจากเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแนวรุกชาวไทยวัย 21 จารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งบรนแดน โรเจอร์ได้ส่งชื่อเขาพร้อมกับผู้เล่นชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ลงแข่งขันในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ได้เปิดบ้านพบกับจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ สำหรับสัปดาห์ต่อไปของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกแฟนบอลชาวไทยอาจจะได้เห็นเจ้ากันลงสนามเป็นครั้งแรก เนื่องจากเลสเตอร์ซิตี้มีคิวออกไปเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมในวันที่ 11 เมษายนนี้ ซึ่งมีโอกาสไม่น้อยที่จะได้เห็นเจ้าตัวลงสนาม 5 เกมหลังสุดเลสเตอร์ออกไปเยือนขุนค้อนยังไม่เคยแพ้แม้แต่นัดเดียว บุกเก็บชัยชนะได้ถึง 3 เกม อีกทั้งตามระเบียบสามารถเปลี่ยนผู้เล่นได้ถึง 5 คน ยิ่งทำให้เจ้ากันมีโอกาสสูงที่จะถูกส่งลงสนามในเกมนี้อีกด้วย การแข่งขันฟุตบอลถ้วยช้าง FA คัพ 2020-2021 รอบรองชนะเลิศ ประจำวันที่ 7 เมษายน เวลา 19 นาฬิกา โดยกติกาการแข่งขันในรอบนี้ ในเวลาปกติแข่งขันกัน 90 นาที ครึ่งละ 45 นาที หากเสมอกันจะมีการต่อเวลา 30 นาที หากเสมอกันอีกจะยิงจุดโทษ โดยใช้การยิงแบบ ABAB ส่วนโควต้านักกีฬาต่างชาติจะเป็น 3+1 ต่างชาติ 3 เอเชียอีก 1 การเปลี่ยนตัวนักกีฬาสามารถเปลี่ยนนักกีฬาสำรองได้ 5 คน และเปลี่ยนเพิ่มได้อีก 1 คนในช่วงต่อเวลาพิเศษ โดยทีมชนะเลิศของรายการนี้จะได้รับเงินรางวัล 5 ล้านบาท และได้สิทธิ์ในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่ม AFC Champions League ในปี 2022 คู่แรกที่สนามทรูสเตเดียมม.ธรรมศาสตร์รังสิต ชลบุรี FC อันดับ 12 พบกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรองแชมป์ไทยลีกปีล่าสุด ถ่ายทอดสดทาง AIS Play ทางด้านชลบุรี FC อดีตแชมป์ FA คัพ 2 สมัย ผ่านเส้นทางในรอบนี้ประกอบไปด้วยรอบ 64 ทีมนั้นบุกชนะกาฬสินธุ์ 7-0 รอบ 32 ทีมบุกชนะลำพูนวอริเออร์ 2-1 รอบ 16 ทีมเปิดบ้านชนะสุพรรณบุรี 3-0 รอบ 8 ทีมเปิดบ้านชนะตราด FC 5-1 โดยเกมนี้โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ กุนซือของชลบุรีจะหมดสิทธิ์ใช้งานเรนาโตเคลิตแนวรับโคแอดที่แม้จะพ้นโทษแบนแต่ยังติดสัญญายืมตัวจากบุรีรัมย์ ด้านเกิกฤทธิ์ทวีการอาจจะเจ็บ จนพลาดลงเล่น อีกทั้งยังไม่มีเจซี่จอนกองหน้าร่างยักษ์ไม่ได้ถูกส่งชื่อลงเล่นรายการนี้ ผู้เล่นต่างชาติอาจจะเหลือแค่จูเนียร์เอสตรอและเอลิอันโดลงบู ผสมกับผู้เล่นไทยอย่างกฤษดากาแมนวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญรวมไปถึงภานุพงษ์พลสานำทัพ ด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอดีตแชมป์เอฟเอคัพ 4 สมัย ผ่านเส้นทางในปีนี้ประกอบไปด้วยรอบแรก 64 ทีมนั้นเปิดบ้านชนะสมุทรสงคราม FC 9-0 รอบ 32 ทีมเปิดบ้านชนะโปลิศเทโร FC 4-0 รอบ 16 ทีมบุกไปเสมอกับท่าเรือ 0-0 ก่อนชนะจุดโทษ 9-8 และรอบ 8 ทีมเปิดบ้านชนะเมืองทอง 2-0 เกมนี้ริซันเดอร์กามากุนซือของบุรีรัมย์จะไม่มีเควินอินเกรโซมิดฟิลด์ทีมชาติฟิลิปปินส์ที่แยกทางกับทีมไปแล้ว อีกทั้งยังไม่มีรายชื่อลงเล่นในรายการนี้ ส่วนรายของสุพนัทเหมือนตาหายจากอาการบาดเจ็บก็น่าจะพร้อมลงแต่อาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรอง ส่วนต่างชาติอย่างไมคอนและดีเกายังต้องรอเช็คฟิตอีกครั้ง ตัวหลักรายอื่นไม่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นจักรพันธ์แก้วพรหมซาเมลโรซาภาษาเหมวิบูลย์ศศลักษณ์ไหประโคนรัตนากรใหม่คามิสุภโชคสารชาติและสุภชัยใจเด็ด ความพร้อมก่อนเกมฟาดแข้งช้างเอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศคู่ระหว่างฉลามชลชลบุรี FC ทีมอันดับ 12 จะพบกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรองแชมป์ไทยลีก ที่สนามทรูสเตเดียมในวันพุธที่ 7 เมษายนนี้เวลา 19 นาฬิกา ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายปราสาทสายฟ้าเอาชนะ SCG เมืองทองมาได้ 2-0 ส่วนฉลามชลเอาชนะตราด FC มาได้ 5-1 อลิซานเดอร์กามาหัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกล่าวว่า เกมนี้มันยากมากไม่ว่าจะเจอทีมไหนก็ยากไม่ว่าจะแบงคอกเชียงรายรวมถึงชลบุรีและเราก็เจอกับชลบุรีที่สำคัญคือเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม สภาพความพร้อมเกมนี้เราต้องเช็คไมคอนมาเกวสที่ได้รับบาดเจ็บในเกมนัดล่าสุดแต่คิดว่าน่าจะพร้อมเช่นเดียวกับนักเตะรายอื่นในทีม การเจอกับชลบุรีผมคิดว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีและอันดับในลีกตอนนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะบอลลีกจบไปแล้ว อย่างที่ผมเคยพูดบอลลีกกับบอลถ้วยมันไม่เหมือนกันตลอดเส้นทางในบอลถ้วยชลบุรีทำได้ดีมาตลอดพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งเราต้องแสดงถึงความกระหายและคุณภาพของเราออกมา พยายามเล่นตามแนวทางของเรา สิ่งที่คาดหวังจากตัวนักเตะก็คือเราต้องการชัยชนะเราต้องการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์รายการนี้มาครองให้ได้ แต่ตอนนี้เป้าหมายของเราคือต้องเอาชนะชลบุรีให้ได้เราต้องทุ่มเทเกินร้อยและคว้าผลลัพธ์ในเกมนี้มาครอง ความพร้อมก่อนเกมคู่ช้างเอฟเอคัพฤดูกาล 2020 รอบรองชนะเลิศระหว่างแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 ไทยลีกจะพบกับกวางสงมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับ 4 ไทยลีกฤดูกาลล่าสุดณสนามบุญญจินดาในวันพุธที่ 7 เมษายนเวลา 19 นาฬิกา รอบ 8 ทีมสุดท้ายแข้งเทพเอาชนะราชบุรีมิตรผลมาได้ 2-1 ส่วนเชียงรายเอาชนะเมืองกาญยูไนเต็ดมาได้ด้วยสกอร์เดียวกัน ด้านโค้ชแบนทัชตะวันศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอนทรูแบงคอกกล่าวว่า เราเคยเจอเชียงรายในลีกมาแล้วเมื่อไม่นานมานี้ก็ทราบจุดแข็งจุดเด่นของพวกเขาเราต้องพยายามหยุดจุดแข็งพวกเขาต้องมีสมาธิในการเล่นให้ดีขึ้นกว่าเดิม สภาพทีมก็ถือว่าพร้อมกว่าเกมก่อนเราไม่มีมานูเอลทอมเบียที่บาดเจ็บจากการซ้อม และคิดว่าน่าจะกลับมาได้เช่นเดียวกับนักเตะคนอื่น เรื่องการคว้าแชมป์ก็อยากทำให้ได้เพื่อลบฝันร้ายให้กับนักเตะเราหลายคนที่ผ่านมาได้แค่เฉียดเข้าใกล้ เราเองก็มีเป้าหมายตรงนี้มานานก็หวังว่าจะทำให้ได้แล้วเหลืออีกแค่2เกมก็มองว่ามันไม่ได้ไกลแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องละเอียดเพื่อจะประสบความสำเร็จ ผมคิดว่าไม่จำเป็นที่เราจะพูดถึงช่วงที่ผ่านมาเราไม่เคยพูดเลยว่าที่ผ่านมาเป็นอะไร ผมเชื่อว่านักเตะชุดนี้มีคุณภาพดีมาก เราไม่จำเป็นต้องกลัวใคร ต้องทำให้ทุกคนมั่นใจเชื่อว่าทีมของเราพร้อมจะเอาชนะได้ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครก็ตาม ในที่สุดไทยลีก 2 ก็รู้แล้วว่าหนองบัวพิชยะเป็นแชมป์ในโทฟี่ดังกล่าวก่อนจะควงอันดับ 2 อย่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดในซีซั่นหน้า ขาดอีกเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นก็จะตาม2สโมสรนี้ไปลุยในลีกที่ชื่อว่าหินที่สุดในบ้านเรา ฤดูกาลนี้มีการเปลี่ยนกฎใหม่เพื่อเพิ่มความสนุกนั่นคือการเอาอันดับ 3 และ 6 มาหวดกันในระบบเพย์ออฟแบบเย่าเยือนผู้ที่ชนะจะเข้าไปซัดรอบชิงเพื่อหา1ทีมคว้าตั๋วใบสุดท้ายไปครอง ทำให้การเพย์ออฟนัดแรก 4 เมษายนนี้นครปฐมยูไนเต็ดทีมอันดับ 3 จะพบกับชนะฮอร์นบิลทีมอันดับ 6 และขอนแก่นยูไนเต็ดทีมอันดับ 4 จะพบกับแพร่ยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 ส่วนเกมนัดที่ 2 จะไปต่อกันที่รอบชิงชนะเลิศเกมแรกวันที่ 17 และนัดที่ 2 วันที่ 24 เมษายนเราไปลองเช็คขุมกำลังกันหน่อยว่าใครคือจอมทัพของพวกเขา นครปฐมยูไนเต็ด เฟเรล่าดอสซานโตสและณัฐพงษ์วรสุด ความที่มีประสบการณ์ในลีกอเมริกาใต้มาอย่างโชคโชน ทำให้เทคนิคของเฟเรล่าดอสซานโตสแพรวพราวร้ายกาจเหลือร้ายไม่น้อยเลยทีเดียวอาจจะไม่ใช่หัวหอกประเภทตัวเป้าแต่ความเร็วของเขากดไปแล้ว 23 ประตูในไทยลีก 2 คว้าตำแหน่งรองดาวซันโวไปครอง แต่อีกหนึ่งเครื่องจักรที่ลงแทบจะทุกนัดในลีกซึ่งเคยผ่านการถูกอากิระนิชิโนะเทรนเนอร์ทีมชาติไทย เรียกตัวไปซ้อมกับทีมแต่หลุดในช่วงท้ายก็คือณัฐพงษ์วรสุด เจ้าเก๋าเป็นนักเตะประเภทปิดทองหลังพระเขาใช้วิธีเชื่อมบอลต่อจากด้านหลังพร้อมกับโฮบอลออกไปข้างหน้าหรือด้านข้างตามที่ตัวเองถนัด นับว่าเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบของเสือป่าราชาไม่น้อย ชนะฮอนบิลกิติพันธ์แสนสุขและมงคลชัยกองจำป่า เป็นปีที่นกใหญ่พิฆาตสร้างความแตกต่างกับทีมอื่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อกับการเก็บคลีนชีทของกิติพันธ์แสนสุขซึ่งถือว่ามีส่วนร่วมช่วยทีมมีคะแนนสำคัญออกมาจากการแข่งขันในแต่ละแมตช์ได้ จริงๆแล้วโปเต้อาจเป็นนายด่านที่ตัวเล็กแต่เมื่ออยู่ในสนามปฏิกิริยาบวกกับการยืนตำแหน่งของเขาทำให้เป็นมือหนึ่งในเรื่องของการเซฟ เขานี่แหละเป็นหนึ่งในขุนพลที่มีประสบการณ์อย่างมากเลยทีเดียว ขณะที่มงคลชัยกองจำปาเป็นดาวเตะประเภทใช้ความขยันเข้าแลกและมันก็สำลิดผลจากการเป็นพึ่งงานที่ได้รับมอบหมายให้คอยเก็บกวาดคู่แข่งและผนึกกำลังกับอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ได้ดีจริงๆ ขอนแก่นยูไนเต็ด เปาโลคอราโดและอลงกรณ์จรนาทอง 25 ประตูจาก 30 แมตช์เพียงพอที่จะทำให้เปาโลคอราโดคว้าตำแหน่งดาวซัลโวไทยลีก 2 ไปครองอย่างราบคาบแม้สไตล์การเล่นจะเป็นกองหน้าริมเส้นก็ตาม จุดเด่นของอดีตดาวเตะที่เคยไปค้าแข้งในยุโรปในลีกของมอลโดวา